ผมเด่นดวงเกตปัญญา Creative Design Director จากแบรนด์พัตตาสานพัตตาสาน สืบสานงาน ผ้าของคนไทยโดยการนำนวัตกรรมจากงานวิจัยของคนไทยมาสร้างมูลค่าเพิ่ม จากการที่เราพัฒนาในเรื่องของการนำผ้าไหมผสมกับวัฒนธรรมของไทย เรานำผ้าไหม มาสานขึ้นรูปนะครับ แต่ปัญหาประเด็นอย่างหนึ่งก็คือ เราจะต้องมีการ เรียกว่าหากรรมวิธีหรือเทคนิคพิเศษขึ้นมา ซึ่งขั้นตอนในการทำงานเนี่ยจะยุ่งยากซับซ้อน จะมีความยุ่งยากในเรื่องของการผลิต แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปลายทางเนี่ยเวลาลูกค้าใช้งานผลิตภัณฑ์ ไม่ได้มีความคงทนแข็งแรงตามที่ควรจะเป็นครับ จากที่เราพบปัญหาในเรื่องของการเปื่อยยุ่ยง่ายจากการใช้งานผ้าไหมในชีวิตประจำวัน เราได้ร่วมกับคณะวิจัยในการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ผ้าไหมให้มีความแข็งแรงคงทน จากเดิม ซึ่ง จากที่มีอายุการใช้งานเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 6 เดือน เราพบว่าตัวสินค้าเนี่ยมีอายุการใช้งานมากกว่านั้น เป็นหลายปี ซึ่งเป็น จุดที่น่าพอใจสำหรับตัวคณะวิจัยผู้ผลิตแล้วก็ตัวลูกค้าเองครับ หลังจากที่เราได้มีการวิจัยและพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ขึ้นมา เราสามารถที่ขยาย กลุ่มลูกค้าจากเดิมที่มีอายุมาก สามารถที่จะขยายกลุ่มลูกค้าในฐาน ที่มีกลุ่มลูกค้าที่มีอายุน้อยลง ซึ่งตัวผลิตภัณฑ์เองสามารถที่จะพัฒนา รูปแบบของตัวสินค้าให้มีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นเป็นตัว sling bag หรือเป็น shoulder bag ซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงโควิด -19 สามารถที่จะติดตามเราได้ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น แอดไลน์พัตตาสาน IG พัตตาสาน รวมถึง World Wide Web ของพัตตาสาน ฝากพัตตาสานไว้ในใจด้วยนะครับ